สวัสดีครับอดัมฟาร์มสวัสดีครับมาพ่อพี่น้องอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งกวางคือเก่าครับ
มื้อนี้จะเฮ็ดคลิป
แต่ว่าอันก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องที่สั่งกวางจากเฮานะครับ ทางอุดรจะไปส่งวันที่13นี้นะครับ บ้านตาดแล้วก็ขอบคุณ FC ทางบึงโขงหลงนะครับที่จะเอากวางกับเราจะมัดจำวันนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจฟาร์มเรานะครับผม วันนี้ก็จะมาเบิ่งกันนี่ครับ
วันนี้จะทำ
กวางกินบ่อนี่ครับ
วันนี้ 11 ธันวาคม 7 โมงกว่าด้วยค่ะตอนนี้
นี่ครับนี่ ตรงนี้ครับนี่มาถ่ากินแล้วครับนี่ นี่
วิธีวันนี้จะเป็นคลิปวิธีเลี้ยงกวาง
ออนอิน ออนอินอะตอม
วิธีเลี้ยงกวางแบบ
ปูเป้
ง่ายๆสบายๆสไตล์ลุงอ้นจ้ะ
อินดี้เอาไหมอินดี้น่ะ
วิธีเลี้ยงกวางแบบง่ายๆสบายๆสไตล์ลุงอ้นค่ะ
เปลือกของโม่ครับแต่ว่าเขาก็บ่เห็นหลายนะครับย่านเพิ่นนั่น ย่านเขาเจ้าฉีดยาหลายไหมครับ เล็กน้อย
ไปจะไปทำคุณ
ข้อนี้กินไหมนี่ข้อนี้นี่
ก็บ่มีอย่างหลายดอกพี่น้องทุกมือเขาก็คือภารกิจจังซี่นะจ๊ะ
แต่ละมือครับ
สบายสบายจ้ะพี่น้องค่ะ
นี่นะครับนี่อันนี้ก็อินดี้
วันนี้เราก็ได้เปลือก เขาก็ได้ต้นคอยมานำเนาะค่ะผักเกษตรมานำค่ะพี่น้องค่ะ
เสริมให้เพื่อนไปครับ
ไอวี่อุ้ยมอมแท้ลูก
ตัดต่อเฟื่องให้
หลานค่ะพี่น้อง
ก็ตัดต่อเฟื่อง
สายมากกับตัดหญ้าตัดต่อเฟืองให้ค่ะ
บันนี้ก็เที่ยว อาหารเม็ดให้ เสริมแคลเซียมให้เพื่อนได้ไหมครับ อาหารเม็ดจะเสริมแคลเซียม บำรุง บ่อยขาอ่อนแรงครับ
ยามอยู่ไก่ก็อย่าฟ้าวเว้าหลาย
บำรุงให้บ่อยขาอ่อนแรงนะครับ แคลเซียม คลิปเฮาตัดต่อมาเป็นนะครับเอาแบบเลี้ยวเอาแบบสดๆได้ครับนี่ <laughs> บอกยังออกเอาแบบนั้นเลยครับ ครับ เดี๋ยวเอาอาหารนะครับ
ไก่หน่อย มีหอดไก่หน่อยค่ะพี่น้อง
มาเลยมาเลย แก๊งนี้นี่ แก๊ง อันนี้ผลผลิตที่ได้จากกัน พ่อแม่พันธุ์ครับนี่
มาเอาใกล้ๆบอกเพิ่นน้ำว่าผ้ารวยโตใดผ้ารวยครบ11 เดือนเอ้ยครบ9 เดือน
ผ้ารวย ครบ9 เดือนบ่ทันแพงเขานะครับ
วันนี้พารวยครบ9 เดือนนะคะ
9 เดือนตัวกลางนี่1 2ตัวที่2นี่ครับพารวย
ไปใกล้ๆค่ะไปใกล้ๆ
FC ทางอุดรเพิ่นนั้นตั้งชื่อให้ครับนี่ ตัวนี้พารวยตัวนี้อุ๋งอิง
มา
ตัวนี้พารวย
พูดไกลไม่ได้ยินหรอกนะ วันนี้พารวยครบ9 เดือนนะคะเขายังบ่แท่งเด้อค่ะ9 เดือนค่ะ พารวยครบ9 เดือนแล้วอ่ะมาให้ทางนี้กิน
คอกนี้แก๊งนี้วุ่นวายมากนะครับวุ่นวายดีนี่แก๊งนี้ อินดี้กับที่สลัดเขาแล้วนะครับนี่ น่าจะสิ้น
อย่าเฝ้าว่าวขันไปไกลกล้อง <laughs> ขอเอาภัยด้วยค่ะพี่น้อง ทั้งยางทั้งเว้าก็บ่ได้ยินแหล้วเนาะ
ปีใหม่อินดี้จะสลัดเขาครับมาเบิ่งกันครับ
อินดี้ใกล้สลัดเขาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ่อเอามาอยู่ตรงนี้ได้ไหม มุมนั้นมันถ่ายไม่ได้เด้ ไม่ชัด
ถ่ายงามให้พี่น้องเบิ่ง
เอา
ว่าฟาร์มเฮามีโตตนจริง มีอีหลี บ่ได้ไปถ่ายฟาร์มผู้อื่นนะนี่
ฟาร์มตั้งอยู่บ้านบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
บ้านบัวขาว
มีตัวตนค่ะพี่น้องโอนเงินมาบ่ต้องย่านเฮียไปใส่นะคะบ่แลนหนี้หรอกค่ะพี่น้องค่ะ
เขาบ่เสียชื่อเสียงฟาร์มหรอกครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดธุรกิจนี่เป็นหลักอยู่แล้ว ลงทุนเป็นล้านล่ะ ซื้อที่พร้อมถมที่ บนนี้ครับบนนี้
FC ที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะคะสุขกายสบายใจปลอดโรคปลอดภัยกายใจแข็งแรงนะคะ ฝากช่องน้ำแน่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่จ้าพี่น้อง รับชมจากทางใดแน่นอค่ะ อากาศเป็นจังใดแน่นอทางนี้คืออยู่ซื่อๆอยู่เพราะเป็นฤดูหนาวที่ไม่หนาวเลย ลูกอ้นจะไปสายคะ
ภารกิจ ช่วยตัดหญ้า
ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้าสดจ้าบัดนี้
มานี่สักก้อนนี่มา กับลูกกันน่ะ
ว่าอยากเห็นหลายนะย่านมันฉีดยาเว้ย เดี๋ยวกล้วยมาให้มืออื่นน่ะหาอยู่บ่มี ยินดีเอาป่ะ
เสียงหย่ำคือก้อมก้อมก้อมดีค่ะ
เบิ่งอย่าเฝ้า ไปเฉยๆเดี๋ยวบื้นซื้อกล้วยมาให้ เอาอยู่ป่ะ
เสียง
ท้องแท้บ่ล่ะนี่ฮะเดี๋ยวท้องไปเฟี้ย ท้องแท้บ่เนาะ
เป็นกำลังใจในเด้อค่ะพี่น้องจักโตได้สิออกก่อนโตได้สิออกรุ่น
อยากได้ตัวแม่ผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ครับไอ้ตัวแม่ เนี่ยไมแต่ตัวผู้บ่นี่ออกมาอันที่บ่ตัวผู้อีกบ่ เป็นยังไง นี่เป็นตัวแม่ตัวผู้เบิดตัวนี้นี่เป็นตัวแม่มาเฮ็ดอัน แม่พันธุ์เนี่ยนะ บ่อยากให้หลายเด้อนี่ก็ได้นี่แม่นี่ <laughs> มันกินบ่หลายดอกครับ ต่อมือตัวละตัวนึงนี่บ่เกิน5 กิโลนี่ซ้ำนี่ กินหญ้ากินนี่ร่วมกันนี่อาหาร
<laughs>
ตัวน้อยลงก็กินน้อยลง
เขาให้อาหารจังใดคะ
ให้อาหารน้องก็ตัดหญ้าให้นี่จังน้อยก็ไปตัดหญ้าให้
ยามมื้อเช้าบ่คะ
แม่นรอบเดียวจบเลย
มื้ออื่นว่าไหมบ่คะ
มื้ออื่นว่าไหม ไม่ได้ให้อีกได้ตอนแรกก็ได้
แล้วก็มีน้ำให้กินนะคะ น้ำสะอาดให้กิน น้ำเขาก็ใส่ EM น้ำค่ะ
ใส่ EM น้ำขาเชื้อน้ำครับ
ทั้งขาเชื้อทั้งบำรุงร่างกายเพิ่นเนาะค่ะ
ก่อนจะรับกวางวิธีซื้อกวางก่อนจะรับกวางเข้าเขาเจ้าก็จีเอาไปทายพยาธิเอาไปขาเชื้อให้ซะก่อนครับ เอาจังขึ้นรถเอาขึ้นรถแล้วเขาจะฉีดยาให้ทายพยาธินะครับ ขาเชื้อ บ่ต้องห่วงครับ ได้แน่นอน
เอาไว้ค่ะเอาไว้อันนั้นน่ะ
นี่
พอแล้ว
กวางนี่เป็นสัตว์ป่า มันไม่เชื่องง่าย
ต้องใจเย็นๆ
<laughs> เราต้องฝึกต้องใจเย็นๆครับ สัญชาตญาณเขาเป็นสัตว์ถูกล่า <laughs> เขาเจ้าล่าบ่เป็นนี่ เขาเจ้าเป็นสัตว์ถูกล่าครับเขาเจ้าเล่นนี่ เจ้าเลยขี้ย่านเอ๊ะไอ้ตกใจกลัวนี่มันจิจือเด้
มันฉลาด
มันฉลาดเนี่ยมันจิจือว่ามันจิจือโดนเติบได้ถ้ามันได้ตกใจนี่เขาเฮ็ดแต่มันตื่นนี่
ปิดคลิป
ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปอดัมฟาร์มครับฝากขอบคุณกดไลค์กดแชร์พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ